ในการอ่านประวัติผู้วายชนนั้นหลายงาน เจ้าภาพผู้ซึ่งเป็นลูกมีความประสงค์ที่จะอ่านประวัติด้วยตนเอง และงานนี้เจ้าภาพก็ทำได้ดี สวัสดีครับผมหมอบ้านดงณรงค์ แผลงศรจากช่องหมอบ้านดงณรงค์ แผลงศรใน YouTube ช่องของผมเป็นช่องเกี่ยวกับการพูดการเป็นพิธีกร ท่านใดที่ยังไม่ได้กด Subscribe หรือกดติดตามช่องนี้ กรุณากดติดตามช่องนี้เอาไว้นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปดีๆต่อไปครับ ในคลิปที่ผ่านมาผมนำเสนอเรื่องการเป็นพิธีกร ในงานพระราชทานเพลิงศพเป็นขั้นตอนของการอ่านหมายรับสั่ง การอ่านสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ วันนี้ ผมนำเสนอเกี่ยวกับการอ่านประวัติผู้วายชน ซึ่งเป็นขั้นตอนหนึ่งของพิธีพระราชทานเพลิงศพ งานนี้เจ้าภาพอ่านด้วยตนเอง อ่านได้ดีมากครับ
ลำดับต่อไป เรียนเชิญนายอมรพรหมสอน นายอำเภอตาลสุมจังหวัดอุบลราชธานี บุตรชายผู้วายชน จะเป็นผู้ประกาศเกียรติคุณของคุณพ่อเมยพรหมสอนเรียนเชิญครับ
ประวัติ คุณพ่อเมยพรหมสอน คุณพ่อเมยพรหมสอน เกิดวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ณ บ้านเลขที่ สามสิบเจ็ด หมู่ที่ หก บ้านคอนสาย ตำบลคอนสาย อำเภอตะการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี เป็นบุตรของคุณปู่ผิว คุณย่าลม พรหมสอน ด้านการศึกษา คุณพ่อเมยพรหมสอน จบการศึกษาระดับประถมศึกษาปีที่สี่ ที่โรงเรียนบ้านคอนสาย ตำบลคอนสาย อำเภอตะการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี และสอบได้เป็นนักธรรมชั้นตรี ด้านชีวิตการสมรส คุณพ่อเมยพรหมสอน สมรสกับคุณแม่ผ่อนวรรณรีสกุลเดิม มีบุตรธิดาร่วมกันเจ็ดคนดังนี้ หนึ่ง นายศรีพันดอนพรหมสอน จบการศึกษาระดับประถมศึกษาปีที่สี่ โรงเรียนนายสิบทหารบก กรมทหารราบที่สิบเอ็ด รักษาพระองค์ ประกอบอาชีพเกษตรกรรม สมรสกับนางสาวจันเพ็งไม้น้อย มีบุตรธิดาห้าคน สอง นางสาวจันทร พรหมสอน จบการศึกษาระดับประกาศนียบัตร วิชาการศึกษา วิทยาลัยครูอุบลราชธานี ปัจจุบันเป็นข้าราชการบำนาญ สาม นายรณรงค์ พรหมสอน จบการศึกษาระดับปริญญาตรี วิทยาลัยครูอุบลราชธานี ปัจจุบันเป็นข้าราชการบำนาญ สมรสกับนางสาวเชียรดาบุญชม มีบุตรธิดาสามคน สี่ นายพินิจ พรหมสอน จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาปีที่สาม เสียชีวิตแล้ว ห้า นางสาววิจิตร พรหมสอน จบการศึกษาระดับปริญญาโท มหาวิทยาลัยรามคำแหง ประกอบอาชีพรับราชการครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนเทศบาลพัฒนา อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี สมรสกับร้อยตำรวจโทถาวรจันทร มีบุตรธิดาสองคน หก นายอมร พรหมสอน จบการศึกษาระดับปริญญาตรี มหาวิทยาลัยรามคำแหง เนติบัณฑิตไทย สำนักศึกษาอบรมกฎหมายแห่งเนติบัณฑิตยสภา ประกอบอาชีพรับราชการ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งนายอำเภอตาลสุม สมรสกับนางสาวสิริพันธ์แก้วเนตร เจ็ด นางสาวพรพิไลพรหมสอน จบการศึกษาระดับประถมศึกษาปีที่หก ประกอบอาชีพเกษตรกรรม สมรสกับนายสุภชัยโพคา มีบุตรธิดาสามคน คุณพ่อผู้มีความมานะอดทน คุณพ่อเมยพรหมสอนเกิดในตระกูลครอบครัวชาวนา มีฐานะยากจน ชะตาชีวิตคนเราเลือกเกิดไม่ได้ เชกเช่นเดียวกับชีวิตของคุณพ่อ เมื่อลืมตาดูโลกที่ไม่เคยเห็นพ่อผู้บังเกิดเกล้าแม้แต่เสี้ยววินาทีเดียว เพราะท่านได้สูญเสียคุณพ่อไปตั้งแต่ยังอยู่ในครรภ์มารดา แม่และพี่ๆจึงเปรียบเสมือนพ่อที่คอยดูแลน้องเป็นพิเศษ แต่ด้วยความที่เป็นผู้ที่มีมานะอดทน ไม่ย่อท้อต่อความยากลำบาก คุณพ่อได้ช่วยแม่และพี่ๆทำนา และเลี้ยงวัวควาย สู้กับชีวิตอยู่ตามหัวไร่ปลายนาภาษาเด็กชนบท เมื่อถึงวัยเรียน คุณพ่อได้เข้าเรียนที่โรงเรียนบ้านคอนสาย คุณพ่อเป็นเด็กเรียนดี มีความตั้งใจศึกษาเล่าเรียน เชื่อฟังครูบาอาจารย์ที่คอยอบรมสั่งสอน แต่ด้วยฐานะทางครอบครัวมีความยากจน จึงไม่สามารถจะศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นได้ ต่อมาจึงได้อุปสมบทเป็นสามเณรที่วัดบ้านคอนสาย กาลเวลาได้ผ่านไป เมื่ออายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ คุณพ่อได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุ และได้ศึกษาพระธรรมวินัย จนสามารถสอบได้ในระดับนักธรรมชั้นตรี แต่ด้วยฐานะทางครอบครัวยากจน และด้วยความสงสารคุณแม่กับพี่ๆ จึงได้ตัดสินใจลาสิกขาบท แต่แล้ว ชะตาชีวิตของคุณพ่อก็มาเปลี่ยนอีกครั้ง เมื่อได้พบกับคุณแม่ผ่อนวรรณลี และได้สมรสใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกัน คุณพ่อไม่ประสงค์ให้ลูกๆมีความยากจน มีความลำบากเช่นตนเอง จึงได้พร่ำสอนลูกๆให้ตั้งใจศึกษาเล่าเรียน และได้ส่งเสียลูกๆให้เข้าเรียนในชั้นที่สูงขึ้นตามความรู้ความสามารถของลูกๆแต่ละคน จนลูกๆประสบความสำเร็จในชีวิต ได้ประกอบอาชีพรับราชการหลายคน เมื่อคุณพ่อมีอายุเข้าสู่วัยเกษียณ เจ็ดสิบ ปี ลูกๆมีอาชีพที่มั่นคง คุณพ่อจึงจะตัดสินใจครั้งสำคัญในชีวิต ด้วยการบอกลาคุณแม่และลูกๆเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์อีกครั้ง โดยได้จำพรรษาที่วัดบ้านโนนโพ ต่อมาได้ย้ายไปจำพรรษาที่วัดบ้านนาคำ จนได้รับการแต่งตั้งเลื่อนสมณศักดิ์เป็นเจ้าอาวาสที่วัดบ้านนาคำ และวัดบ้านหัวสะพานตลอดมา จนกระทั่งเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จึงได้ลาสิกขาจากสมณะ รวมเวลาครองสมณะเป็นพระภิกษุ ยี่สิบ พรรษา ด้านการเจ็บป่วย ปกติคุณพ่อเป็นคนที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เมื่อประมาณเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คุณพ่อรู้สึกมีอาการเหนื่อยง่าย รับประทานอาหารได้น้อยลง ลูกๆจึงได้นำไปรับการรักษาที่โรงพยาบาลอุบลรัตน์ คุณหมอได้ให้ยารักษาจนหาย และได้แนะนำให้กลับมาพักผ่อนที่บ้าน แต่ด้วยที่อายุท่านมากตามวัย จึงมีอาการเหนื่อยง่าย จนกระทั่ง เมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบสองนาที คุณพ่อเมย พรหมสอน ได้จากโลกไปด้วยอาการสงบ สิริรวมอายุ เก้าสิบเอ็ด ปี สองเดือน สามวัน
นะครับมีความรู้สึกหนึ่งซึ่งผู้เป็นหลานสาวคือนางสาวอัจฉริยาพรหมสอนครูคศหนึ่งโรงเรียนบ้านนาโพใต้ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา อุบลราชธานีเขตสามซึ่งเป็นหลานสาวผู้วายชนจะเป็นผู้อ่านกลอนไว้อาลัยเชิญครับ
กลอนอาลัยคุณปู่ แด่คุณปู่ผู้ใจดี ธรรมดาของชีวิตมีเกิดดับ ถ้าปู่ทุกข์ขอให้พ้นไปจากทุกข์ ได้ถึงสุขปรีเปรมเกษมสุน มีสุขแล้วสุขเต็มที่ทวีคูณ แสนอบอุ่นในภพใหม่ดั่งใจเทอญ ด้วยรักและอาลัยยิ่งจากลูกหลานและญาติพี่น้องทุกคน
นี่คือตัวอย่างหนึ่งของขั้นตอนงานพระราชทานเพลิงศพที่กับผมหมอบ้านดงณรงค์ แผลงศรจากช่องหมอบ้านดงณรงค์ แผลงศรใน YouTube ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามกรุณากดติดตามช่องนี้เอาไว้นะครับช่องหมอบ้านดงณรงค์ แผลงศรเพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปดีๆต่อไปครับวันนี้ลาท่านไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ